ลุยครับ โอ้โหมากับทองแดงโบราณหลังชนวนครับ ทองแดงโบราณหลังชนวนพี่เฮ้ย run number เจ็ดเจ็ดแปดครับ run number เจ็ดเจ็ดแปดพี่เกือบตองเจ็ดครับ run number เกือบตองเจ็ดครับพี่เจ็ดเจ็ดแปดครับ run number เจ็ดเจ็ดแปดครับรายการนี้ครับ ทองแดงโบราณหลังยันชนวน run number เจ็ดเจ็ดแปดพี่เลขสวยอยู่นะนำสองร้อยห้าสิบที่พี่สำรวยครับ นำที่สองร้อยห้าสิบที่พี่สำรวยครับ นับสามสองหนึ่งศูนย์ไปครับรายการนี้ครับ สัญญานับสามสองหนึ่งศูนย์ครับ ลุยได้ลุยใส่ได้ใส่นะพี่ run number เจ็ดเจ็ดแปดครับ run number เจ็ดเจ็ดแปดครับรายการนี้ครับ run number เจ็ดเจ็ดแปดพี่สัญญานับขิงโค้งสุดท้ายครับรายการนี้ครับสองร้อยห้าสิบที่พี่สำรวยปิดการประชุมครับ สองร้อยห้าสิบที่พี่สำรวยนะครับ ปิดการประชุมไปครับ พี่สำรวยแคปจอได้เลยครับ ห้าสี่สามสองหนึ่งพี่สำรวยได้นะ ผมไม่มีแบ่งปันแล้วครับพี่วันสุดท้ายครับของรุ่นนี้ครับ แบ่งปันครั้งสุดท้ายครับวันนี้ครับ จบเท่าไหร่เท่ากันครับพี่ๆพาราขึ้นอยู่กับพี่ๆแล้วครับ อัลปาก้าลงยาดำครับ ลุยครับ เนี่ยพี่อัลปาก้ายาดำเนี่ย เจอเลขตัวเดียวยังจบ แปดพัน มาแล้วเลยพี่วันนี้เลขตัวเดียว เนื้อบนด้วยจบยังไม่ข้าม ห้าพัน เลยครับงงเหมือนกันนะ run number หกเก้าสามครับ run number หกเก้าสามครับอัลปาก้ายาดำครับลุยได้เลยครับ มีหลักๆอะไรบ้างครับคืนนี้หลักๆยังไม่ออกพี่เนื้อเงินหน้ากากทองคำยังไม่ออกครับ ตอนนี้เนื้อเงินมาแค่รายการเดียวครับ เนื้อเงินมาแค่รายการเดียวเป็นเนื้อเงินยาแดงพี่วันนี้ เนื้อเงินเหลืออีกสี่รายการครับตอนนี้ครับลุ้นหน้ากากเพ้นครับหน้ากากเพ้นก็กำลังแรงครับตอนนี้ หน้ากากเพ้นกับหน้ากากทองคำรายการสร้างน้อยครับ เอาลุยได้เลยพี่รายการนี้ครับ อัลปาก้ายาดำครับสองร้อยห้าสิบครับแช่น้ำมัน แช่น้ำมันต้องลุ้นในเนื้อเงินครับพี่ตอนนี้ครับมหาชนวนไปแล้วครับ run number หกเก้าสามครับ จบไปเบาด้วยครับแช่น้ำมันครับไม่มีคนลุยเลยพี่วันเนี้ย คนลุยน้อยมากครับน่าจะสิ้นเดือน ลุยได้ลุยครับสองร้อยหกสิบพี่หวานเจี๊ยบครับนับสามสองหนึ่งศูนย์ครับรายการนี้ครับ สองร้อยหกสิบนะพี่อัลปาก้ายาดำนะครับ อัลปาก้ายาดำนะครับ ขิงโค้งสุดท้ายไปครับพี่ สองร้อยแปดสิบครับปลายเดือนด้วยพี่นะครับกะจะเล่นกะจะเก็บไปเล่นต้นเดือนแล้วจริงๆนะพี่เสียดายพาราเลยวันนี้ปิดการประชุมครับ โดดได้โดดใส่ได้ใส่ใครไวใครทันใครมีงบวันนี้ได้เปรียบครับผมบอกเลยสิ้นเดือนมีคนเอามาเล่นพี่ไม่เจอราคานี้แน่นอนครับเปิดแรกกันต้องมีสามร้อยห้าสิบครับกับยกลังพาราเก้าหมื่นกว่าบาทเนี่ย พี่ดูพี่ดูเลียนสามร้อยสามสิบ capture ครับ สามร้อยสามสิบ capture ครับ ยินดีด้วยครับวันนี้ใครมีงบ ได้เปรียบครับ ไปกันต่อครับ มับเขาให้ครับ พรุ่งนี้มีอีกไหมไม่มีแล้วครับพี่รุ่นนี้หมดแล้วครับ พรุ่งนี้หมดแล้วครับ จริงๆผมมีอีกลังนะพี่ผมแบ่งให้เขาแล้วครับผมแบ่งกันไปไลฟ์อื่นบ้างครับ แบ่งเขาไปเล่นไลฟ์อื่นบ้างพี่เอาโห run number เก้าห้าเก้าครับ run number เก้าห้าเก้าครับเก้าหน้าเก้าหลังครับ run number เก้าหน้าเก้าหลังครับ เหลืออีกกี่ลุ้นครับเหลือเยอะเลยพี่ตอนนี้น่าจะประมาณห้าสิบลุ้นได้พี่ น่าจะประมาณห้าสิบลุ้นได้ครับพี่เกต ไปกันตุยลุยกันต่อครับ ลุยครับพี่ run number เก้าห้าเก้าครับเก้าหน้าเก้าหลังเลขมงคลครับ run number เลขหามครับ หามเงินหามทองเก้าหน้าเก้าหลังครับ วินฟรีครับพี่กดติดตามครับสองร้อยห้าสิบอันนี้นำอยู่สองร้อยห้าสิบเดี๋ยวพี่จี พี่จีต้องใส่มากกว่านี้นะครับพี่จีต้องใส่สองร้อยหกสิบสองร้อยเจ็ดสิบลุยครับ นำสองร้อยห้าสิบครับ เก้าห้าเก้าครับ สองร้อยหกสิบพี่เกตครับ สองร้อยหกสิบที่พี่เกตเมืองทองครับนับสามสองหนึ่งศูนย์ครับ สองร้อยหกสิบครับพี่เกต เอาละเว้ยพี่รายการนี้ใครได้ไปน้องยินด้วยสองร้อยเจ็ดสิบพี่เด็บเด็บครับ เลขโค้ดสวยครับเก้าห้าเก้าครับสามร้อยที่พี่หนุ่มร้านนา amulet ครับพี่หนุ่มร้านนา amulet ครับสามร้อยครับ เลขสวยหายากครับสวัสดีครับพี่ กราบสวัสดีพี่ทุกท่านครับขอบพระคุณดอกกุหลาบครับพี่ สามร้อยที่พี่หนุ่มร้านนาครับ สามร้อยที่พี่หนุ่มร้านนาครับ capture ได้เลยครับ capture ทักหาแอดมินได้เลยพี่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok น้องนะครับ ขอบพระคุณครับ